สำบายดีปีเก่าพี่น้อง อุ่นข้าวเย็น <laughs> อุ่นข้าวเย็นไปตัดไม้อยู่ภูงัว แม่บ้านข่อยบอก ให้เจ้ากินข้าวเย็นเด้อลาวา จะเอ็นใหญ่ลาวา <laughs> มื้อใดกินข้าวร้อนนำเลา เลาละบ่อยากคุยนำข้อยปานใด เอ็นมันน้อยลาวา <laughs> ข้าน้อยก็เลยได้กินแต่ข้าวเย็นมื้อใดก็ได้ ว่าบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผอยากเอ็นใหญ่หั้น <laughs> ไผอยากเอ็นใหญ่แล้วมาพี้เด้อ ไผอยากเอ็นใหญ่ กินข้าวเย็นบ่ได้มาหยังเดะมากินข้าวเย็นนำกัน กินเบิ่งจักสามมื้อสี่มื้อซ้อน เพิ่นสิว่า ฮ้วย แม่นความพ่อใหญ่สังตั่วนี้ ว่าสิว่าเอ็นใหญ่อีหลี <laughs> ครับ โอเคครับพี่น้อง โชคดีปีใหม่เด้อครับเด้อ